มา
สวัสดีครับ
มามามา
วันนี้ครับเราก็จะมาแกล้งเหยื่อโชว์นะครับ
อ่าเป็นไรอ่ะ
วันนี้ครับ
คนเดิมๆครับ
ของเรานะครับจะกระโดดถีบเขานะครับดูครับเหยื่อเหยื่อเรา
ดูดูเหยื่อเราดูเหยื่อเรา
เอาแบบลอย
ใช่เหยื่อเราไอ้เหี้ยแม่งลุกแล้ว
ไปแล้วลุกไปแล้ว
ลุกแล้วแล้ว
นี่ไงแม่งไปหาเพื่อน
ไหนวะ เชื่อเพื่อนแม่งอยู่นู่นอยู่นู่น
ไปนี่เอาเลย
ไปไปนี่นี่ไป
สวัสดีครับวันนี้ครับเราจะมาแกล้งคนโชว์ครับ
ครับ
วันนี้เรามี item พิเศษด้วยครับ
จริง และนี่ครับเรา
เหยื่อยังรอยังรอ
ไปหลอกล่อความสนใจ
ไปไฟมา
เอาแล้วครับมาแล้วครับ
จำได้เปล่า
ใครวะ
ต่อไง
ต่อไหน
เฮ้ยกูจะยืมเงินห้าพันหน่อย
ยืมไปทำอะไรสัตว์เป็นหนี้แล้วเป็นยังไง
เหี้ยห้าพันเอง
ห้าพันที่ไหน ไอ้เหี้ยคุณหลอก
ดูดิเหี้ยเดินอร่อย ดูอ๋อก็ตื่นแล้วเนี่ย ดูหน้าแม่ง วิ่งหมดเลย
ตัวนี้ไอตัวนี้เลย
หัวฉัน
นี่พวกเธอ มาสายแล้วยังจะเสียงดังกันอีกนะ พ่อแม่ไม่สั่งสอนกันหรือยังไง
รู้คุณชอบเลย รู้คุณชอบ
เกินไปหรอวะ
ไม่หรอก
เหี้ยมึงคิดมาก
เดียว อยู่
อีกหนึ่งอาทิตย์ค่อยมาที่ฉันนะ
นานไหมป้าอาจารย์
แล้วพวกผมต้องเอาไปถ่ายงานอีกเนี่ย
เนี่ยนะนะงาน ฮะ
กูว่านานไปอ่ะ
เฮ้ยเชี่ยนิดเดียวเอง
แม่งนานจริง อย่างเงี้ยเราจะเอาคลิปอะไรแบบคนอื่นเขาดูวะ
นั่นดิ
เดี๋ยวแฟนคลับก็หายหมดหรอก
เออบุกบ้านแม่งเลยเปะล่าพวกมึงว่าไงสนปะ
เชี่ยมึงว่าจานเขาจะอยู่ปะวะ
อยู่ไม่อยู่ช่างแม่งอะกูอยากได้กล้องกูคืน
มึงจะปาหาพ่อมึงเหรอวะเดี๋ยวคนเขาก็รู้กันหมดหรอก
บ้านมืดขนาดนี้กลัวเหี้ยอะไรไม่มีใครอยู่หรอก
เหี้ยเงียบจริง
ไปเถอะกูอยากได้กล้องคืน แม่งหลอกว่ะ ไอแอลมาเปิดดิ
มึงไม่บอกกูทำอย่างเงี้ย
เฮ้ยมึงชอบยังวะ
กูเรียนมาจากบลูทูธ
ไม่ใช่
มันมี YouTube
ไม่ใช่
ถูกแล้ว โค้ชหายเหี้ยทั้งหนาเข้าไปได้แล้ว เหี้ยทำไมมันรกงี้วะ
เออ ว่างั้นแหละ
แยกกันหาไหมกูไปกับไอ้แทนมึงก็ไปกับไอ้ต่อ
เออโอเค
ไป
คันหูไม่รู้เป็นอะไร เอาทุเรียนมาปั่นก็ไม่หายออดออด เฮ้ยไปมาดูอะไรนี่ดิ
แอลไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
เหี้ยมึงดูดิกูตายเหี้ยแม่งตลกดีว่ะ
เออเหี้ยมึงไปหาเต้าหัวปะ
เออ
โอ้ รกชิบหาย เออว่ะรกชิบหาย
แม่งอยู่อย่างนี้ได้ไงวะ เอางี้เดี๋ยวมึงไปหากล้องห้องนู้นเดี๋ยวกูไปหาห้องนี้
แอล เป็นไรวะ แทนแทนแทน ไอแอลเป็นอะไรไม่รู้มามาดู
ฮะ ทำไมวะ
กูไม่รู้ลงมาดูก่อน
เออ เฮ้ยแป๊บนึงไอ้เหี้ยนิกอะ
ไม่รู้
ได้ ไอ้นิก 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 ไอ้เหี้ยนิกไม่เล่นนะเว้ย ไอ้นิก มึง ไอ้นิก
เฮ้ยแทน แทน ไอ้แทน